อีกมุมหนึ่งนะคะลานวัฒนธรรม เป็นการเรียนรู้วิถีคนเมืองลุง อ่า นี่ค่ะ นาโปแกเรายังอยู่ที่นาโปแกอยู่นะคะ สักการะไหว้พระก่อนค่ะ ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ อ่าอีกมุมหนึ่งนะคะไอ้ยะพัทลุง ดูปิดเพลงเลยค่ะ อ่า อันนี้เป็น หัวโค่นนะคะ อ่า ประวัติมโนราจ้า เครื่องแต่งกายมโนราเครื่องดนตรีมโนราต่างๆนะคะ ไปรอบๆก่อน ประวัติมโนราค่ะนี่ชุดมโนราที่เต็มยศแล้วนะคะ อ่า มาที่มุมนี้นะคะ หนังตะลุงค่ะ ประวัติของหนังตะลุง นี่ตัวหนังตะลุงค่ะ อันนี้เป็น หนังตะลุง พร้อมน้อย ตะลุงสากลแล้วนะคะ สมัยก่อนค่ะ ที่น้องๆยัง ไม่เกิดบางคนแต่บางคนก็ทันหนังตะลุง อ่าของดีเมืองลุงก็คือหนังตะลุง เนี่ยถ้ามาตรงนี้ ก็จะเห็นวิธีร้อยลูกปัดมโนรา ดูลูกปัดนะคะสวยงามมากค่ะ ลูกปัดค่ะอันนี้ร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเครื่องประดับการแต่งกายของมโนราค่ะ ตัวหนังตะลุงก็จะมี เท่งหนูนุ้ยยอดทองสีแก้วสะมอ อันนี้หนังกลับ หัวเขา นายหนังที่มีชื่อเสียงสมัยโบราณค่ะอันนี้ลูกปัด เครื่องประดับของมโนราอันนี้หัวเชิดค่ะ ให้นักท่องเที่ยวได้ชม อ่า ไปค่ะไปดูกันอีกลูกปัดสวยนะคะเนี่ยร้อย หลับร้อยลูกปัด นี่ อ่าเนี่ยนี่ใส่ข้อมือ อันนี้เป็นของที่ระลึกที่จะ นำไปเป็นของฝากค่ะ ตัวหนังนะคะ เป็นพวงกุญแจ เครื่องประดับมีมากมายค่ะ กระเป๋า กระเป๋าที่ทำกับ จูดนะคะ ต้นจูดกระจูด แล้วก็เรามาใส่ร้อยลูกปัดเป็นประดับ หนึ่งเดียวนะคะ หนึ่งเดียวเลยที่นี่ ไม่มีใครทำเหมือนเลยค่ะ สวยมาก อันนี้คือตัวหนังค่ะ เราก็มาใส่กรอบไว้ หนังนะคะ นี่ตัวหนัง เวลาเขาเชิดอะค่ะ เชิดหนัง ก็ตัวนี้เขาแกะออกมา มันจะมีเครื่องแกะหนังเขาเรียกว่าตุ๊ดตู อันนี้คือของฝากของที่ระลึกค่ะ มีเยอะมาก อันนี้ปลา ของฝากจากพัทลุงค่ะ มันเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อย ปลาสร้อยปลาซิว แต่ที่นี่เขาเรียกว่าลูกเหมค่ะ ถุงละหนึ่งร้อยบาท มีเยอะค่ะ น้องสนใจก็มาซื้อหามาเที่ยวแล้วก็ซื้อหากันได้เลยนะคะ นี่เป็นการ ขั้นตอนการ ตอกลูก ดูไปดูก่อน เขาเรียกว่าตุ๊ตู่ในการทำเครื่องหนังค่ะ เดี๋ยวพาลงไปดูค่ะแต่น้องๆดูชัดๆเลย นี่ค่ะ ที่ตอกก็คือแต่อุปกรณ์เครื่องมือไม่มีแล้วค่ะ นี่แกะสลักหนังนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อเลยค่ะ อันนี้เป็นเสื้อผ้านะคะ เป็นของฝากที่ระลึก นาโปแกค่ะ เสื้อสวยๆมากเลยค่ะ นาโปแกมีเยอะมากค่ะ เสื้อสี เป็นของที่ระลึกว่าเราได้มาแล้วที่นี่ แล้วก็ซื้อเป็น ของฝากหรือซื้อกลับไปใส่ ค่ะ เรามาดู ที่ขึ้นชื่ออีกนิดนึงนะคะนี่นักท่องเที่ยวกำลังจับจ่าย ซื้อหาของฝากกันชมสินค้ากันค่ะ อันนี้เป็นตะกร้าคลุ้ม สานจาก ต้นคลุ้ม ต้นคล้า สวยงามมากค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ สนใจชิ้นไหนก็ดูไว้ มาวันไหนก็ได้ มาซื้อกลับไปเป็นของฝาก สวยมากค่ะทำกับไม้ นี่ทำกับไม้นะคะ ต้นตะโนด ต้นตาลตะโนดอะค่ะ มีจาน เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เยอะ แก้ว มีหลากหลายนะคะ ฝีมือจริงๆค่ะ อ่า ถ้าเกิดใครชอบชิ้นไหนก็จับจ่ายแล้วก็มาตึงจุดนี้นะคะ จุดนี้จุด ที่เสียเบี้ยแคชเชียร์ค่ะ อ่าถ้าเราซื้อแล้วก็ ชมไปเรื่อยๆค่ะ สนใจตรงไหนก็เราค่อยมาแล้วก็ซื้อกัน อันนี้กระเป๋าค่ะ สานจากต้นจูดมีลายสวยงามมาก ราคาตามนี้เลยน้องๆดูไปนะคะ ดูไปได้เลยค่ะ สวยมากค่ะ หนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ มีใบเล็กใบใหญ่ โอเคนะคะ ตัวนี้เป็น ที่สานจากต้นกระจูดค่ะฝีมือเลยนะคะ เป็นของฝากกลับบ้านได้เลย สนใจไปไหนคะ นักท่องเที่ยวสนใจไปไหนบ้างคะ ฝีมือมาเลย ใบนี้ อันนี้เท่าไหร่
หนึ่งร้อย
ร้อยกระเป๋าเสื่อ อันนี้ทาเลกเกอร์แล้วค่ะ ดูเสื่อหน่อยเสื่อ บ้านเราเรียกว่าสาดอะ เยอะมากฝีมือจริงๆค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่คุณลุงกับคุณป้านะคะ นั่ง สาน ฝีมือค่ะ นี่ค่ะ